เป็นของผิดกฎหมายด้วยเนาะ
ขณะนี้ทางเราได้ทำการโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่สน.เมืองเชียงใหม่
สวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับ DHL เขาบอกว่าสินค้าตีกลับ แล้วไอะไร รับส่งไปที่เมืองไอหว่างต้าหมิง เทียนอันประเทศจีนแต่ติดอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ศุลกากรเขาให้หมายเลขศุลกากรมา ครับ
ครับ
เขาให้หมายเลขศุลกากรมาศุลกากรก็ให้หมายเลขมาโอ้เยอะหลายตัว1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13ตัวครับ
ครับ
แล้วก็พัสดุ ที่ส่งไปมีหนังสือเดินทาง14เล่ม14เล่มแล้วก็
เดินทาง14เล่มครับ
ซุกซ่อนในเสื้อผ้า8ชุด มีบัตร ATM ไปด้วย 8บัตร
เดินทาง
ATM 10ใบ ครับ
จาก ATM 10 ใบครับผม
ครับ
มีอะไรครับ
ครับแล้วเขาก็บอกว่าเขา ผมอยู่ไกลไงอันนี้ มันก็เลยบอกว่าเขาบอกเอองั้นแจ้งความงั้นจะแจ้งความให้นะอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อจะแจ้งความให้
ครับ แล้วเขาบอกว่าต่อสายหาตำรวจให้อะไรประมาณนี้ครับ
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสอบถามเนาะ
ครับ
คือมีการจัดส่งพัสดุเนี่ยเป็นชื่อของใคร ใครเป็นผู้ส่งใครเป็นผู้รับ แล้วก็ส่งไปที่ไหน
ใครเป็นผู้ส่งคนส่งอ่ะมันไม่ใช่ผม <laughs> คนส่งอ่ะมันไม่ใช่ผมครับเป็นชื่ออะไรรัตนา แต่หมายเลขอ่ะหมายเลขโทรศัพท์ผม คือผมไม่ได้เป็นคนส่งแต่เขาส่งไปหา
ครับ
คนที่ชื่อหวังต้าหมิง ที่มณฑลเทียนอันปักกิ่งอะไรเนี่ย
แล้วคุณ
ถนนเทียนอันปักกิ่ง
มาแจ้งความนี่คือเรื่องอะไรครับ ที่คุณแจ้งความคือ
แจ้งความก็คือเขาบอกว่า ให้ผมแจ้งความไว้เพื่อแบบว่า ของเขาเนี่ย คือให้ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ส่ง เขาให้ผมว่ายืนยันว่าผมไม่ได้เป็นผู้ส่ง มันเป็นของผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ครับ
คือมายืนยันว่าเราไม่ได้เป็นคนส่งแต่ถูกภาพ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับแต่อาจจะถูกข้อมูลเอาข้อมูลไปอะไรประมาณนี้
ตรงนี้มันพาสปอร์ตกับบัตร ATM เนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายหรอกนะครับ มันผิดกฎหมายในการขนส่งเนาะ
ครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายหรืออะไรครับซึ่ง